เจียง Channel ครับผมครับวันนี้เรามาดูพี่ควานเขาอาบน้ำให้กับดาราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จุ๊บแจงนะครับ กับควานแจ็คนะครับ ช่องนี้ก็มีคนติดตามเยอะแล้วครับผม ใช่ไหมครับ
เยอะแล้วครับแต่มีคนดูครับ
เยอะแล้ว แต่มีคนดูใช่ไหมครับ
คนดูน้อยมากเลยครับ
โอ้เดี๋ยวก็มีครับ สู้ต่อไป
จุ๊บแจงอยู่ในเพจแล้วจุ๊บแจงอยู่ในเพจ
จุ๊บแจงก็อยู่ในเพจนะเพจจุ๊บแจงนะครับ
ครับบ่มีมือแต่งครับผม
นี่นะครับ ดารานักแสดงครับจุ๊บแจงเนี่ยโอ้ยความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชม
เวลาช่วงนี้ครับ
ผู้ชมเนี่ยปรบมือเกลียวกราว
แล้วคนคือฮอดผู้นำพอ
นะ เดี๋ยวเราไปไปเยี่ยมควานด็อกก่อนโอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ด็อกนี่ฮะนี่นี่ด็อกนี่ฮะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับควานด็อกครับผม
ครับผม
ควานด็อกครับ
ตอนนี้เลี้ยงลูกครับผม
เลี้ยงลูกเหรอฮะ
ครับผม
อืมเนี่ยเลี้ยงลูกสาวใช่ไหมครับภรรยาไปไหนครับ
ครับผม ภรรยาไปขายอ้อยครับผม
อ๋อขายอ้อยใช่ไหมครับไหนช้างดูแลช้างไหนครับ
ตัวนี้ครับผม
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
น้องกำไรครับผม
น้องกำไลกำไลทองนะครับ
ครับผม
นี่น้องกำไลทองครับ
ถ้าใครจะลอดท้อง เสริมดวงเสริมเสริมเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
อ๋อ
ให้ช้างคอกหัวได้นะครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวลอดท้องช้างได้เนาะ
ครับผม
เสริมดวงเสริมบารมีครับก็
พอนะครับท่านไปฝั่งฝั่งฝั่งนู้นเลยครับผม
เป็นการ
ไม่ต้องมากวนครับผม
อ๋อ อ๋อ
ของลูกฉันครับผมไปไป
ขอกินด้วย
ครับอากาศร้อนๆก็ไปหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับฟังเพลง
กำไรทอง
ครับผมกำไรทองจ้า
ซาๆจักหน่อยครับอ่าบ่มีมือแต่งครับผม
กำไลทอง ลอดท้องช้างได้เนาะ
ได้ครับผม
แล้วคน
ลอด
เสริมดวง
หาว่าท่านพ่อ
ท้องได้เสริมดวงเสริมดวงบารมี
เสริมดวงเสริมเสริมบารมี ครับผม
อายุก็บ่มีแล้วหาบ่ทันพ่อครับพี่น้อง
อ่าหรือว่าเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้สะเดาะเคราะห์
ครับผม
เออสะเดาะเคราะห์ลอดท้องช้างใช่ไหมครับ
ครับผมจะให้ช้างเป่าน้ำมนต์เคาะ
พอเศร้าแล้ว
โอ
หัวให้ด้ว้ยนะจ๊ะ
เป่าน้ำมนต์เคาะหัวได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไหลไปเรื่อยๆอยู่
โอ้
อันนี้ลูกสาวของทันใจ
เอาลูกสาวทันใจใช่ไหมครับ
ครับผม
ลูกสาวของทันใจ
ยี่
นี่นักท่องเที่ยว
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดปี
ครับผม
โอ้ยี่สิบเอ็ดปี
เท่า
ยี่สิบเอ็ดขวบ
เยอะเยอะเท่าคน
<laughs> อันยี่สิบเอ็ดนี่ฮะอายุเฉลี่ยของช้างก็แปดสิบปีครับเหมือนกับมนุษย์นะครับอายุเฉลี่ยก็แปดสิบปีนะ
ครับผม บางตัวก็อายุสั้นครับผม
เพื่อนครอบครัว
อ่า
เลี้ยงก็แก่ไปด้วยกันเนี่ยครับ
ครับก็ตายกันไปข้างหนึ่งแล้วครับ <laughs> ก็อยู่ด้วยกันเหมือนกับพี่น้องอ่ะเหมือนกับครอบครัวเดียวกันเลี้ยงกันขอกินแล้วขอกินแล้วควานช้างเหนียวยังเลยแบ่งให้น้องด้วยวะเนาะหนูกินแล้วต้องให้พี่พี่สาวกินด้วยนะพี่สาวกินด้วยให้พี่
กำไรกินด้วย
กำไรทองกินด้วย
ให้ให้พี่กินด้วยไหม
ให้พี่กินด้วยอ่ะ
ให้ไหม ให้ไหมครับลูก
ให้ไหม
ให้ไหม
เออพี่กำไรเขาขอหนู
นี่
กำไรของไม่ให้เหนียวยังเลยเหนียวพี่อะ
เหนียวมากเลยครับผม
ก็อยากกินด้วยให้หน่อย
ครับผมถ้าคนไหนสนสนใจนะครับผมลูกชิ้นของเจ้านายนะครับ เอามาเลี้ยงช้างได้นะครับผม
โอ้มีโฆษณา
กำไรกิน
โอ้โห
กินได้ด้วยกันนะครับผม
ฟังไปนะครับเหมือนมุกี้บูแตงครับผมนะครับชมคำที่ได้นะครับศิลปะของสร้างครับพี่น้องปลายนะฮะ
อ๋อนี่ฮะก็กำไรทองครับมา เอ่อเป็นกำลังใจมาสะเดาะเคราะห์กับกำไรทองได้นะครับที่ศูนย์คชศึกษานะครับผม
สำหรับผลงานของสร้างลงทางเพจวางแล้วไปมาบอกท่านแล้วนะครับว่าเสร็จแล้วก็สิจำหน่ายนะครับผู้ใดอยากสิได้นะครับอยากจะ
มาศูนย์คชศึกษาก็จะได้เห็นกำไรทองนะฮะอยู่
จำหน่ายผลงานละสามร้อยบาทครับพี่น้อง
นะก่อนถึงลานแสดงช้างนะครับนี่
นะครับผู้ใดอยากสิได้ครับติดต่อเจ้าหน้าที่คนใดครับอ่ะจองก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับผมติดต่อผ่าน เจ้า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 หน้าที่นายได้เลยนะครับผม
ศิลปะของช้างครับผม นะครับผลงานสวยๆจาก
อ๋อเจ้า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 
นะครับ
เจ้าที่
หน้าที่
น้องแสงคำครับ
ด้วยนะครับผม
ได้มาเอาผลงานของน้องแสงคำเสร็จแล้วครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจน้องแสงคำด้วยครับวัยห้าขวบลูกชิ้นนี้
ครับก็นี่ฮะฝากกำไรทองด้วยนะครับผมกำไรทองนะครับก็
กับความสามารถนะครับที่ทุกท่านจะได้เห็นนะฮะเดี๋ยวเจ้าที่โชว์ให้ได้ดูได้เห็นกันครับผมศิลปะของ
ติดตามได้นะครับกับช่องโกยอาเจียง Channel นะครับกับช่องสมชายมาดีครับ
น้องแสงคำ
สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับ
จับจับได้ครับเขาเขาจับได้เลยครับ
อ่ะฟังต่ออีกหนึ่งบทเพลงครับ
ก็
บอกเขาว่า
กินข้าวโพด
พี่บอย
เขา
ก็ขอกินข้าวโพด
โทรมา
ไปอยู่นี่เลยครับ
เล่าหลายผมกินน้ำมะพร้าวโอ้ยบ่มีหมอง
สวัสดีแล้ว
ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมกำไรทอง
เขาไปเรื่อยๆเลย
เออ ฮู้คุณเอาองกร
อ่ะท่านใดอยากจะได้ผลงานด้านศิลปะของช้างครับผมยกมือขึ้นครับ
เกาจ้าไหม พอได้ก็